สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์อีกแล้วพี่น้องครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแซ่บคือเก่าพี่น้องครับผม ส้มตำ แต่ว่าวันนี้ตำใส่มาม่าพี่น้อง เขาเอิ้นตำมาม่ากับตำมาม่าพี่น้องครับผม อ่ะ พาพี่น้องลงมือพี่น้องครับผม ย้านบ่อิ่มพี่น้อง เอาข้าวมานำนะครับ กินเยอะนะครับพี่น้อง แล้วก็มีถั่ว มีถั่วพู มะเขือพี่น้อง เอาง่ายๆ ครับผมมื้อนี้ รวมเลยครับ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมกันไปเลย ลงมือพี่น้อง อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ด วันนี้บ่าวยะตำใส่พริกเขียวพี่น้อง แม่ส่งพริกเขียวมาจากศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณแม่นะครับ เลยบอกสีอาจจะไม่แดงแต่เผ็ดมากนะครับ แซ่บ บางคนตำเขาจะไม่ใส่พริกเขียวเลยพี่น้อง เพราะมันเหม็น แต่บ่าวยะว่ามันก็ไม่เหม็นขนาดนั้นนะครับ ได้กลิ่นรสพริกอะ แต่มันอร่อยดี ใส่ผสมกับพริกแดง ผสมกับพริกแห้งพี่น้อง ป๊าด คำใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย ใส่ปาก มาครับ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับ แซ่บ โอเคพี่น้องครับผม มื้อนี้ส่ำนี้เลยพี่น้อง ตำมาม่าแซ่บๆ เผ็ดๆ พี่น้อง เผ็ดมาก เผ็ดมาก สีอาจจะไม่แดงแต่เผ็ดจริงๆ บักพริกเขียวนะพี่น้อง เกิดบ่าวยะนะครับ กินไม่ดีกินไม่สุภาพ ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่คนครับผม มา เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ